จัดไปครับผมดูฮะ อ้าว เอา กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอั้มอั้ม Channel นะครับ วันนี้ก็มีอาหารมารีวิวอีกแล้วนะครับ อยู่กับอั้มอั้มนะครับ วันนี้ก็จะมีปลาหมึกแช่ซอสพริกเกาหลีนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับว่ามีอะไรข้างในนะครับ ก่อนอื่นก็ ก่อนจะไปกิน ก็จะมีเครื่องเคียงครับ อันนี้ก็จะเป็นใบงากิมจินะฮะ แล้วก็ สั่งมาเรียบร้อยนะครับ ดูสีสัน สีสันนะครับ สวยงามครับผม แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็นกิมจิครับผม ดอกหอมหัวใหญ่นะฮะ ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆครับผม อร่อยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะกินกับปลาหมึกนะครับ แล้วก็ กระเทียมดองครับผม กินแก้เลี่ยนนะฮะ เพราะว่าปลาหมึกน่าจะหวานน่าดูนะฮะ ในซอสของเขานะครับ แล้วก็ กิมจิต้นหอมครับผม อันนี้เป็นของชอบของผมนะฮะ ก็จะอร่อยนิดนึงนะฮะ สำหรับใครไม่ชอบก็ อาจจะ เหม็นบ้างอะไรบ้าง แต่รับรองครับ ถ้าชิมแล้วอร่อยแน่นอนครับ กิมจิต้นหอมนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว เรามาแกะใส่จานกันดูนะครับ นี่เราก็จัดจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสีสันสิครับ สีสวยมากเลยนะฮะ โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นกิมจินะฮะ ต้นหอมกิมจิครับผม กระเทียมกิมจินะฮะ แล้วก็ดอกหอมหัวใหญ่กิมจิ แล้วก็มีใบงากิมจินะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมีข้าวสวยมาด้วยนะครับ มาห่อกินกับผักกาดกับผักสลัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มชิมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงดูสิครับ เป็นเส้นๆแบบนี้เลย คือเขาหั่นมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะยังไม่ต้องห่อนะฮะ เดี๋ยวเราขอชิมกับแบบว่า เป็นแบบว่าเพียวๆเลยนะฮะ อืม รสชาติมันนะ หวานมาก่อนเลยครับ หวานแล้วก็ เค็ม อืม แล้วก็เหมือนแบบว่า มีพริกแทรกเข้าไปฮะ ตรงเนื้อเนื้อปลาหมึกเขานะฮะ เนื้อปลาหมึกเขาก็จะกรอบๆกรุบๆฮะ อืม ไม่คาวครับ นี่บอกเลยไม่คาวเนาะ รสชาติใช้ได้ครับ รสชาติใช้ได้นะฮะ ปกติบอกก่อนนะฮะ เพราะว่าปลาหมึกแบบนี้เขาจะเป็นเครื่องเคียงนะฮะ เครื่องเคียงกินไว้สำหรับ กินกับสมมติ เรากิน แกงหรือว่าซุปอะไรของเกาหลีเขาจะมีเป็นปลาหมึกเครื่องเครื่องเคียงมาแบบนี้นะฮะ แต่โดยโดย โดยแล้ว โดย แต่บางคนก็อาจจะชอบ ไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ผมก็ชอบครับผม เดี๋ยวเราจะไปกินหรือว่ามาชิมให้ดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง เอาอีกคำหนึ่งครับ อื้อหือ คือคือจะบอกว่าเนื้อปลาหมึกของเขาอ่ะ มันยังคงแบบว่าสดอยู่เลยครับ ใช้ได้นะ นี่ฮะต้นหอมกิมจิครับผม อือหือ อือหือ อืมครับ ดอกหอมหัวใหญ่ฮะ อือหืออืมอร่อย อืมถ้ามันเลี่ยนมากไปก็กระเทียมช่วยครับ อืมฟินคือกระเทียม จะไม่หวานมากฮะกลิ่นก็จะไม่ฉุนมากครับ อืมโอเค ชิม อันนี้ใบงากิมจิ อืมอืม อร่อยครับกลมกล่อมมีกลิ่นงานิดๆออกมาครับ อืมใช้ได้อันนี้ อืมต้นหอม อืม เดี๋ยวเราจะห่อข้าวนะฮะ อืมขอสักคำก่อน ใช้ได้ นี่ฮะใส่ไปเลย หลายชิ้นดีกว่ามีกระเทียมด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีงาในนี้ด้วยนะโอ้มี กระเทียมหมักมาด้วยนะครับ เอาต้นหอมเข้าไปด้วยครับ มาครับ เอาละครับ คำนี้เพื่อท่านผู้ชมนะครับผมจัดไปครับหนึ่งคำ อืม อืมมันฟินมากท่านผู้ชมอืม จริงๆบอกเลยนะว่าปลาหมึกเนี่ย ถ้าจะเป็นพบ ถ้าจะอ่า จริงๆอ่ะปลาหมึกเนี่ยถ้าพบในร้านอาหารทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเป็นเครื่องเคียงนะครับแล้วก็จะมีอาหารเป็น สมมติต้มมีซุปเป็นหลักนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียง อันนี้เราก็ชอบนะครับ ก็อยากให้ลองไปซื้อหรือว่าลองหาทานดูนะฮะ บางคนอาจจะไม่ชอบว่าคาวหรือว่าชอบกินดิบอย่างเงี้ย แต่จริงๆเขาหมักซอสมานะฮะ อร่อยครับ มันยังคงความสดของปลาหมึกอยู่เลยครับอือ อืม นี่ฮะ อือ ข้าวสวยด้วยอืม มันมันมันแซ่บฮะจริงๆอ่ะโหดูดิ อืม จริงๆอ่ะ ไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้นะ แต่ก็กินกับข้าวก็ฟินดีฮะ อืม อันนี้ใส่อย่างละนิดนะฮะ โอ้ ทำเป็นเมี่ยงเลยนะฮะ อืม ใบงานิดนึง ใบงา โอ้ อันนี้มาเป็นใบๆเลยนะครับ อู้ เสิร์ฟอย่างนี้เลย ครับ มาครับผม เอาแล้วนะฮะ เอา อืม อือหือ อืม รสหอมจืดอร่อย อืม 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 เข้านิดนึง อืมอืม โดยรวมก็ โอเคครับ รสชาติ อืม มันแบบว่ารีมิกเข้าเข้ากันได้หมดเลยอะ จริงๆอะผมก็ไม่ค่อยชอบแบบว่าของสดๆอะไรเท่าไหร่นะ ก็มาชิมแล้ว รู้สึกว่าโอเคนะครับปลาหมึก หมักซอสพริกเกาหลีนะฮะ ก็มันจะมีชื่อของเขาด้วยนะ ก็จะเป็นชื่อตามซองคือโอจิงดองนะฮะ ก็โอเคนะครับ โอเคนะครับ ไม่ไม่ไม่เลวแบบว่าไม่ได้เลวร้ายไปสักเท่าไหร่นะสำหรับ ปลาหมึกดอง มันก็หนึบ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 นะฮะกรึบกรึบนะครับผม อืม เนี่ย มันยังคงแบบว่าเหมือนสดๆที่เขาแบบว่า ความรู้สึกคือหั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่ซอสพริกเลย แล้วเราเอามากินเนี่ย อืม คงความสดได้ดีครับ อืม โอ้โห ดูดิครับ ต้นหอมกิมจิอร่อยมากครับเนี่ย อืม อืม มันตัดกันได้ดีฮะ อืม วันนี้ เครื่องเคียงกลายมาเป็น กับ กับข้าวแทนหรือเปล่า <laughs> จริงๆมันเป็นเครื่องเคียงนะ อืม ก็อร่อยเหมือนกันฮะ อร่อยเหมือนกัน อืม อืม คือกินเหมือนเมี่ยงก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อืม เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงอร่อยครับผมเนี่ย อือหือโปะข้าวเข้าไป ต้นหอมชีโอ้ใส่ไปยาวๆครับ ใส่ไปยาวๆครับผม อือหือโปะเข้าไป นี่ฮะ เมี่ยงปลาหมึกครับผม <laughs> เมี่ยงซอสปลาหมึกนะฮะ อือหือเอามาครับ อามอามอามครับ มาครับ มากับอามอามนะฮะ อืมอืม อืม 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 เริ่มครับ อืม รสชาติโอเคครับผม ก็ ใครชอบ ใครติดใจก็ลองไปสั่งซื้อหรือว่าไปหาซื้อได้นะครับ อือหือ เนี่ยอร่อยมากครับ อืม อืมอันนี้ใบใหญ่ไปนะฮะ เราเอาใบเล็กๆมานะ เดี๋ยวเราก็จะห่อกับใบงาเลยนะ เดี๋ยวเอาใส่เอาใส่ในใบงาเลยนะครับ อือหือ เขาหั่นมาก็ก็ไม่ได้ยาวมากนะฮะ มาครับ อืม อือหือใบนี้จะเค็มไปนิดนึงครับ แต่ก็ได้ อืม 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 นี่ฮะ จัดให้ท่านผู้ชมนะฮะ คำใหญ่ๆอย่างเงี้ย มา มาครับ มา มา ความฟินมันจะขนาดไหนนะท่านผู้ชมดูนะ ความฟินจะขนาดไหนนะครับ ถ้าแบบว่าคำคำเอาคำแบบเต็มๆอ่ะกับอ้ำเนี่ยจัดไปครับผมดูฮะ อ้าว เอา อือ อือหือ อือหือ มันอ่ะกึบกับกึบกับกึบกับในในลิ้นฮะ อืม หมดแล้ว อืม อือหือ ฟินนะครับ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยลองไปหาซื้อดูว่า หาทานดูครับ อืม กินกับผักด้วยโอ้โหเข้ากันห่อเมี่ยงก็อร่อยนะครับ อืม แต่ชอบในกระเทียมในที่เขาหมักมา อร่อยดีครับ คือ ซอสพริกของเกาหลีอ่ะเห็นสีแดงนี้ไม่เผ็ดนะฮะไม่เผ็ดนะ อร่อยฮะออกหวานๆนิดนึง ก็ โดยรวมแล้วรสชาติก็เค็มนิดๆหวานหน่อยๆ แล้วก็จะมีความกรอบของปลาหมึกนะฮะกระเทียมก็จะช่วยในเรื่องของไม่มีกลิ่นคาวเนาะก็คือกินได้ครับสำหรับคนที่ไม่กินคาวหรือไม่ชอบกลิ่นคาวนะปลาหมึกไม่ อันนี้แบบไม่มีกลิ่นคาวเลยนะก็กินได้ครับผม จัดไปครับอีกคำหนึ่ง หอมเมี่ยงครับ อืม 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 ชอบผมเลย โอเคครับโดยรวมวันนี้ก็ปลาหมึกหมักซอสเกาหลีก็โอเคครับผมรสชาติก็กลมกล่อมดีฮะไม่มีกลิ่นคาวนะฮะแล้วก็อีกอย่างคือความสดของเขายังอยู่นะครับแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆก็ใช้ได้ครับผมอร่อยนะฮะก็ใครอยากลองก็หาซื้อมาทานได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมกับอั้ม อั้มChannel นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ